นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เปิดการประชุมวิชาการ คาร์ดิฟโมเดล เพื่อป้องกันเหตุความรุนแรง โดยกล่าวว่า ปัจจุบันประเทศไทยยังเผชิญปัญหาความรุนแรงในครอบครัว และความรุนแรงทางเพศอย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติระบุว่า ไทยเป็น1ใน 10 ประเทศที่มีสถิติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีสูงสุดในโลก โดยร้อยละ 71 ของคดีความรุนแรงเกิดขึ้นภายในครอบครัว และ1ใน 3 ของผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นเด็ก ทั้งนี้การแก้ไขปัญหาความรุนแรงต้องอาศัยแนวทางที่เป็นระบบ และใช้ข้อมูลเป็นหลัก โดยได้ชูคาร์ดิฟโมเดล นวัตกรรมลดปัญหาความรุนแรงระดับสากล ที่พัฒนาโดยผู้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลปีล่าสุด มาประยุกต์ปรับระบบร่วมกับศูนย์พึ่งพิง สร้างความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลตำรวจท้องถิ่น นำข้อมูลมาวิเคราะห์ออกมาตรการป้องกันที่มีประสิทธิภาพ